กิเลนเหรอ
โหหนูไม่รู้จักเลยอ่ะ
เครียดนะเราอ่ะเราข้อมูลเครียดนะ
ข้อ B
เพราะว่า
มั่ว
เมืองทองเขาจะเป็นแบบเป็นรูปเมืองทองไหม
หนูตัดเมืองทองออกหนูว่าไม่น่าใช่
ไม่ถูกเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
เออ
ทำไมเลยอ่ะ
คิดเยอะนี่ก็ดูคำถามแต่ละคำถามนี่น้องปุ๊กเราบทโวยวาย
<laughs>
ปลาทูแม่กอง
ไม่ใช่
ปั่นมากเลยอ่ะ
ให้มันเก่ง
สวัสดีนะคะผมแจ่มนะคะเป็นครีเอทีฟจาก production สองค่ะ
ซื้อออนจ้า
จ้า
พนักงานเซนจ้าแอดมินจ้า
คนบ้านใด
คนละเอสอำเภอสุวรรณ
เอาทางการไหม
ไม่
ค่ะก็ชื่อเนยนะคะเป็นกราฟิกอยู่แผนกดิจิตอลค่ะ
ชื่อแบมค่ะอยู่บัญชีค่ะ
ชื่อใหม่ค่ะตำแหน่งบัญชีค่ะ
แพลวค่ะผู้ช่วย editor
มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะโสดโสดสนิทเลยค่ะ
อยากรู้ไปทำไม
เผื่อมีคนเขาสนไง
อย่าเลยปวดหัววุ่นวาย
อ่ะต่อไปเราจะทดสอบเป็นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับฉายาทีมฟุตบอลในไทยมี choice ให้สี่ choice
โอเคได้
เครียดนะเราอะเราข้อมูลเครียดนะ
ฮะอะไรคืออีโบ
อีโบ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 
โบะให้อย่างเงี้ยเหรอ
อีโบคือปืนอะ
วิมาทั้งอยุธยาทั้งบางระจันเลยอะ
บางระจัน เอฟ ซี มีด้วยเหรอ
อยุธยา
ชัวร์ไหม
ชัวร์
อยุธยานี่บ้านหนูนะ
มีโบไหมที่บ้าน
อุทัยธานีอะมันดูเป็นเป็นศัพท์เหมือนภาษาเหนือเฮ้ยแล้วมันอยู่อุทัยได้ไงวะก็ก็ก็เกือบนะ
มีปืนหมดเลย
นั่นดิ
อยุธยาก็มีปืนบางระจันก็มีนาวิกก็มี
หมดเวลาต้องตอบแล้ว
อีโบพีคาดบางระจัน เอฟ ซี บางระจัน เอฟ ซี มีด้วยเหรอ
ตอบคืออุทัยธานี เอฟ ซี
ทำไมอ่ะ
ให้มันเก่ง
ปีศาจปู
ปูตาเธอหนูคิดแต่เรื่องกินอยู่ในหัวเนี่ย
หนูหิวอย่างเงี้ย
ปีศาจปู
ปูไม่ใช่นายกเก่า
ปูอบเส้น
ไม่น่าเกี่ยวไม่ต้องไปขอ
ป่าตองไม่มีอ่ะ
ป่าตองคือที่ไหน
ไม่รู้ไม่เคยไป
ป่าตองอยู่ภูเก็ตภูเก็ตมันต้องมีทะเลแล้วมันต้องมีปู
อ้าวเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ปูนาขาเก
ตัวใหญ่ซะไม่มีแทม
ปั่นมากเลยอ่ะ
ตัดป่าตอง
ตอบว่า
ตอบว่าป่าตอง
ฮะ
ป่าตองซิตี้
เป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดครับ
กิเลนเหรอ
กิเลนนี่เหมือนขี้เลนไหม
เดี๋ยวนะกิเลนคือตัวอะไรนะ
กิเลนมันต้องเหมือนหงส์ใช่ปะ
กิเลนหน้าตาเป็นยังไงก่อนขึ้น insert อย่างนี้เลยนะ
ที่ไหนมีขี้เลนบ้าง
ที่ไหนมีขี้เลนสมุทรปราการ
โปลิศเทโร
เฮ้ยขอนแก่นก็มีปะ
ขอนแก่นไม่เคยเห็น
เอ๊ะหรือเมืองทอง
เมืองทองไม่ได้มีนะขี้เลนอะ
เมืองทองเขาจะเป็นแบบเป็นรูปเมืองทองไหม
หนูตัดเมืองทองออกหนูว่าไม่น่าใช่
ชิบหายแล้ว
ยิ้มนั่นคืออะไร
หนูตอบเลยด้วยป่ะคะ
ตอบข้อ C เมืองทองยูไนเต็ด
ดาวเมืองทองได้ปะ
โปลิศเทโร
ขอนแก่นก็ได้ค่ะ
ขอนแก่นยูไนเต็ด
สมุทรปราการซิตี้
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเลย
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ เฉลยคือเมืองทองยูไนเต็ด
นะเห็นไหมว่ามันสีแดงๆอ่ะ
สวดสวด
เป็นปลาทูยังต้องขนอยเหรอ
ไม่ค่ะน้องละตอนเนี้ย
ปลาทูปลาทูต้องแม่กลองหนึ่ง
ระยองดีกว่าเพราะหนูชอบไประยอง
ปลาทูมันน่าจะอยู่จังแบบตามจังหวัดอะ
หนูว่าสมุทรสงครามเพราะเขามีปลาทูปลาทูแม่กลอง
ปลาทูก็ต้องสมุทรสงคราม
ระยองระยอง เอฟ ซี
ยืนยันคำตอบค่ะสมุทรสงคราม เอฟ ซี ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกครับ
เย้ข้อที่หนึ่ง
ที่ถูกคือสมุทรสงคราม เอฟ ซี
สุพรรณ
สุพรรณบุรี เอฟ ซี
ไก่ชนเกี่ยวอะไรกับสุพรรณ
เมืองไก่ชนคือสุพรรณบุรี เอฟ ซี
สุพรรณ สุพรรณ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ชัวร์
นี่สุพรรณเหรอสุพรรณมันเป็นรูปโลมาโลมาโลมา
มันเป็นช้างหนึ่ง
เฮ้ย
โคราชก็เป็นแมวหนึ่ง
เฮ้ย
เชียงรายอะไรนะเดี๋ยวนะนึกก่อนอ๋ออ๋ออ๋อไอเนี้ยไอเนี้ยกวางอะไรวะเออกวางเออนั่นแหละ
กวาง คำตอบสุดท้ายตอบว่าสุพรรณบุรี
สุพรรณแหละตอบสุพรรณ
อันเนี้ยเดาแค่นั้นเลย
หนองบัวก็ได้อะ
ตอบ A ค่ะหนองบัวพีท เอฟ ซี
ก็เลยคือหนองบัวพิทยา เอฟ ซี
ทำไมนะ
เพราะเขาก็มีไก่ชนเหมือนกัน
นอกจากจะไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลแล้วความรู้เรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมสังคมการเมืองท้องถิ่นก็ไม่มีค่ะถูกต้องค่ะ
มดอยู่กับปวกได้ไหมเนี่ย
จะมีทั้งปวกและมดเลยเหรอ
ปวกก็ปวกมดก็มด
เราก็ต้องคิดว่าเออมดกับปวกเออนี่มันต้องเราต้องคิดแล้ว
ตัดข้อไหนก่อน
สุรินทร์ละกันเอ้ยแต่ไม่น่าใช่
ตัดอำนาจ
เพราะ
หนูคิดว่าไม่น่าใช่
ปวกแดงดีกว่า อำนาจอะไรต่อทุกข้อ
เอาอะไรแน่
อำนาจน่าจะมีคำว่าเจริญด้วยอันนี้ก็น่าจะหลอก
สุรินทร์จะมดเยอะไหมนะ
สุรินทร์น่าจะต้องเอาช้างเปล่า
มดมัจจุราชอำนาจยูไนเต็ดเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะเพราะของจองค่ะ
ข้อบี
เพราะว่า
มั่ว
สุรินทร์ค่ะ
สุ
รินทร์ซิตี้
หนูเดาสุรินทร์
อ่าอ่าธนบุรีค่ะธนบุรียูไนเต็ด
ปวกแดง
คำตอบที่ ผิดครับ
หรอ
อยู่อำนาจเจริญ
เอ้า
ว่าแล้ว
พี่ไม่ถูกเลยนะเนี่ยอันเนี้ยไม่มาใบ้เลยอ่ะ
เออ
เขามีเพลงเชียร์ไหมร้องยังไงมดมัจจุราชอำนาจยูไนเต็ดเนี่ย หนูนาหนูนาต้องอยู่ในนาที่ไหนมีนา
แม่โจ้
เคยไปแต่อยุธยาหนูเยอะเหมือนกันนะ
ขับผ่านแล้วเราก็เห็นมันนอนแบะอยู่ตรงนั้น
มีหนูนาขายตัง
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอยุธยา เอฟ ซี
เทียบเลยใช่ไหม
บางปะอินอยุธยา เอฟ ซี เนี่ยดูมีโอกาส
วัดโบสถ์ซิตี้
มีวัดโบสถ์ด้วยเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมหาสารคามค่ะ
มหาสารคาม
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
คือ
ที่ถูกคือวัดโบสถ์ซิตี้
ยังหนุนตัดข้อที่ถูกออกอีกแล้วนะ บังฮาซันผมไม่เคยได้ยินเลยอะ
เขาก็ขายอาหารทะเลนะติ๊ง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 อย่างเงี้ยนะ
แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง
แต่ไม่น่ามีทีมนี้
ไม่น่าใช่เขาไม่น่ามีทีมฟุตบอลไหม
บางฮาซันพะเยาอะไรอ่ะใบ้อะไรกันเนาะ
ตัดก่อนไหม
สโมสรฟุตบอลประชาราษฎร์ไม่น่าใช่บ้างว่าเป็นสามอันปะ
ชดา
เออชดาสามอัน
ตัดราชประชา
ตัดพะเยา บอกว่าพะเยา
มันดู react
พะเยา เอฟซี
มันดู react เราดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่หนูขอถูกสักข้อเหอะ
เป็นคำตอบที่
อุ๊ย
ถูกครับ
เป็นการเดาที่ถูก
จดเลยจ้าจดเลยจดเลย
ประกาศน่าจะอยู่ที่ไหนก่อน
ยากมาก
สุโขทัย
เกษตรศาสตร์
ประกาศมันอยู่มันอยู่เกษตรแฟร์ก็มีนะ
เออว่ะ
แต่แมสคอตประกาศอะนึกภาพออกอ่ะ
เนี่ยทำหนูลังเลแล้วนะ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
เออเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แหละ
ขอเดาว่าเป็นสุโขทัย เอฟ ซี
สุโขทัยอะ
อุ๊ยเอาฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
มั่นใจไหมหรือจะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะ ผิดครับ
ทำไมหนูหนูตัดแล้วพี่ยักหน้ากันนะ
เก่งนะเนี่ยตัดข้อถูกด้วย
โหหนูไม่รู้จักเลยอ่ะ
แวบแรกอ่ะคือป่าโกงกาง
สมุทรสาครปะ
ทำไมฮะ
หนูเคยไปแล้วมันมีปลาตีนด้วย
ห้องเย็นท่าข้ามคืออะไรนี่คือทีมเหรอ
อันนี้ใบ้ให้ว่าเป็นทีมฟุตซอลเลย
Black Pearl United คือเรือของแจ็คสเปโร่
มหาลัยก็น่าจะเป็นไปได้ธรรมศาสตร์
ก็คือตอบว่า
ข้อสี่ค่ะ
สมุทรสาคร
ที่ให้ใช้ตัวช่วยได้เหรอปะ
เอา
โทรถามใครก็ได้
ถามพี่เอิร์ธได้ปะ ต้องเปิดใช่ไหมคะเปิด
หรอ
พี่แบงค์หนูมีคำถามมาถามปาตีนเลิงล่าเป็นฉายาของทีมไหน
ทีมไหนอะไรวะ
ทีมฟุตบอลน่ะ
แล้วพี่จะรู้ไหมอ่ะไม่เตะบอลนะดิไม่ดูบอลด้วย
มีพี่ลองคิดพี่มีช้อยให้
สมุทรสาคร
เพราะอะไร
มันมีป่าชายเลนเนี่ยมีปาตีน
เป็นคำตอบที่
แทมแทม
ถูกต้องครับ
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะ
เอาเป็นความรู้รอบตัวกันหนู
หนูโง่เหรอ
เอาก็มีฮิปโปฮิปโปอ่ะ
ซึ่งฟังหนูแบบคำซ้ำคำซากอะตามหลักไวยากรณ์เขาไม่น่าทำกัน
ฮิปโปมันตรงตัวเกินไปปะ
ถามก่อนนะมีฮิปโป เอฟ ซี จริงๆเหรอ
โอ้ฮิปโป เอฟ ซี
ซาฟารีพาร์คหรือเปล่า
ให้เปลี่ยนทีนึง
ไม่เปลี่ยน ตอบฮิปโป เอฟ ซี ค่ะ
ซาฟารีพาร์คยูไนเต็ด
เพราะอะไรเพราะซาฟารีอยู่เลียบด่วน ซาฟารี
คำตอบที่ผิดครับที่ถูกคือฮิปโป เอฟ ซี
เอา
เนี่ยให้หนูเขวทำไมอ่ะหนูตอบถูกอยู่แล้วอ่ะ
นกปากห่างหนูไม่รู้จักอ่ะ
อินเสิร์ตในห้าสี่สามสอง
หนูว่าบางปูแหละ
เอ้ยน่าจะเป็นบางปูเหรอ
ชัยนาท
ชัยนาทมีสวนนกที่ใหญ่มาก
นะนะนะมีสวนนกอะพยายามใบ้ว่าเออชัยนาทหรือเปล่า
ลาดกระบังก็มีนก
มีนกทุกที่อ่ะ
ชัยนาท
ตอบชัยนาท
บางปู
ใช่
บางปูยูไนเต็ด
ใช่
บางปู
ใช่แหละ
เป็นคำตอบที่
ใช่
ผิดครับ
ที่ไหน
บางปูไม่มีอยู่จริง
เอาจริงเหรอ
เห็นไหมเนี่ยก็นึกว่าจะเอามาหลอกกันไงก็นึกว่าจะเป็นทีมที่มันไม่มีอ่ะ
คิดเยอะไง
คิดเยอะนี่ก็ดูคำถามแต่ละคำถามใครจะไม่คิดเยอะมั่งอ่ะนี่เราบเราบทโวยวาย
ปลาทูแม่กอง
ไม่ใช่ ยัง
แรง
ไดโนเสาร์พิฆาต
คุณคุ้นขอนแก่น
แต่ขอนแก่นมันเป็นงูจงอางอะไรนี่
ทีเล็กลำปางยูไนเต็ด
มันดูไม่เกี่ยวอะไรกับลำปางลำปางคนพบขุดพบซากทีเล็กเหรอ
ตัดออกเลยทีเล็กกับแรปเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นทีมหลอก
หนูว่าหนูว่าข้อ A
เออเขาคงไม่เขียนว่าทีเล็กไม่วะ
ยกทีเล็กขึ้นมา
ก็หนูว่าข้อ A
มันมีอันอื่นอีก
ให้เปลี่ยนทีนึงอ่ะ
ก็หนูว่าข้อ A
อะไรเนี่ย
ขอเลือกเพื่อนใกล้บ้านนครราชสีมา
ขอนแก่น
ทำไมอ่ะ
เขามีขุดซากฟอสซิลที่นั่นนะ
ซากฟอสซิล
อ่าอ่า safe zone ขอนแก่นนะขอนแก่น เอฟ ซี
หนูเชื่อพี่แบงค์ได้ขอนแก่น เอฟ ซี ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ
อุ้ยพี่แบงค์จริงเหรอ
ใช่
very good
ที่เหลือ
มีจริงๆ
ทีเล็กลำปางไม่มีแรปเตอร์บ้านเชียงไม่มี
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย
เขาให้หนูมาถ่ายเนี่ย
ตาลอยมากเลยอ่ะ
ก่อนแล้วคืออะไรก่อน
กอและน่าจะอยู่ใต้หน่อยไหมอ่ะ
แต่อันเนี้ยมันทางใต้หมดเลยอ่ะ
กอแล้เรือกอแล้รู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
กอแลที่รู้จักคือไก่ไก่กอแลหนูหิวอย่างเงี้ยเหรอ
ลองเชื่อมคำกอและพิฆาตนารายูไนเต็ดอ่ะ
เดาว่าเป็นนราธิวาส
นารายูไนเต็ด
นารานาราธิวาสเรือกอแล้
ไม่รู้หนูอยากตอบข้อ C อ่ะ
พี่พี่
เป็นคำตอบที่ ผิดที่ถูกคือนรายูไนเต็ด
จะบอกนะว่า
เฮ้ย
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
หนู
จริงเหรอจริงเหรอ
คือพี่แบงค์มาถ่ายไหมจะได้จบ
มีง่ายๆกว่านี้ปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน เองกอคืออะไรรู้จักอังกอร์
บ้านค่ายค่ะ
เหมือนเคยได้ยินมาว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆหมู่บ้านบางระจันที่เป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง
เก่งมาก
ไม่รู้ไม่ เล่นมาก่อน
สีแควไป
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบว่าสุโยไทยอ่ะสุโยไทยอ่ะ
สุริโยไทย
ติดเมืองเงี้ยของเสาหลักเมืองอ่ะต้องมีนักรบอ่ะ
อ่า โอเคนี่มันเป็นข้อสุดท้ายแล้วหนูจะเชื่อพี่เพราะว่าพี่ทำให้หนูว่ามีแต้ม
สงคราม
บ้านค่ายก็เป็นนักรบ
เดาเลยว่าเป็นบ้านค่ายยูไนเต็ด
บ้านค่ายยูไนเต็ด
สี่แควซิตี้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกครับโอ้โห ยอดเลย อ่า
เก่งซะแล้วไง
เปลี่ยนคนมาให้พี่แบงค์มาถ่าย
เสร็จแล้วครับวันนี้
เสร็จแล้วเหรอ
เย้
แล้ว
ขอบคุณครับ
เย้